โอเคก่อนเริ่มคลิปนะก็จะมาบอกอะไรนิดหนึ่งนะก็คือ ต่อจากนี้นะก็จะอัพคลิปน้อยลงนะก็เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันจันทร์นะ27นะก็ เปิดเทอม นะก็ คือต้องเรียนนั่นแหละ ก็คือจะอัดคลิปน้อยลงนะก็เข้าใจด้วยนะ โอเคก็ ไม่มีอะไรมากก็ เชิญชมคลิปได้เลยนะ โอเคกลับมาอีกครั้งหนึ่งกับ FIFA 15 Season นะที่ครั้งที่แล้ว เล่น Ultimate Team ตกชั้นแล้วก็ซีซั่นก่อนในนี้ก็ตกชั้นก็คือตกชั้น2ครั้งติดเลยนะ แต่ว่าเป็นคนละโหมดกัน ก็จะมา ล้างแค้นนะ หวังว่าจะได้ นะก็ เกมแรก เจอเล่นใครดี อาร์เซนอลนะ เชี่ยเละแล้วกู เอ้ยกูเล่นไม่เป็นไอ้สัตว์ กูกดปุ่มไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ยแล้วกูไปใช้ คีย์บอร์ดตอนไหนวะ เมื่อไหร่จะถึงพักวะกูจะได้พัก แม่ง โกขึ้นนะดิโอ้โหเหี้ย โอ้ยเหี้ยเอ้ยกูเล่นคีย์บอร์ดเนี่ย
Shut up, you prick.
โอ้เหี้ยวิ่งงี้ ตายเลย นั่นไงมันเลี้ยงเข้าไปยิงอ่ะโอ้โห คีย์บอร์ดเหี้ยแม่ง
Shut up, you prick.
เอาได้เฉยเว้ย เอ้ยได้เฉยเว้ยเล่นคีย์บอร์ดเนี่ยโอ้โห แต่ไม่น่าเสียว่ะเพราะกูเล่นไม่เป็น เพราะคือเชื่อมต่อจออยู่แล้วแล้วมาอยู่ดีมันเล่นไม่ได้ไม่เข้าใจ เล่นไม่ถนัดเลย เอ้ยล้ำ โอ้โกขึ้นยังไงวะ เอ๊ะ โอ้โหเกือบได้ไอเวน เอาซีเสมอแล้วฮะเวลเบก ได้เฉย 2-2อะ เอ้ยเอาฟาว จุดโทษจุดโทษ โอ้เชี่ย เฮียข้ามคาน
Uh-oh, retard alert!
เออเสมอก็ได้วะเฮียเสียดายวะ โอเคต่อเกมที่2นะหลังที่เกมแรกต้องเล่นคีย์บอร์ดทั้งเกมนะเกือบเอาไม่อยู่ด้วยเกือบจะชนะก็ยิงจุดโทษไม่โอ้โหยิงข้ามคาน ไม่เป็นไรเกมนี้ อาร์เซนอลเหมือนเดิมแล้วกันเพราะว่า อันนี้จอยใช้ได้นะมีปัญหาตรงเข้าเกมนิดนึงนะ เวลเบก อุ้ย เตะมุมปะ เตะมุม อุ้ยมงดีฮะมาจาก Soccer แต่ว่า หลุดกรอบไปนิดเดียวโห เอาเฮ้ยนาบาสหลุดโดนแล้วฮะ เฮซุสนาบาสนะยิง อ้าวเชียแล้วไงหลุดไปอีกลูกโอ้โห โอ้โห ทำไมเชสนี่มันไม่รีบลงวะกูสารีบกดแล้วก็รีบปล่อยออกเนี่ยโอ้โหโดนเนี่ยแย่งได้แล้วก็เสือกให้มันมาแย่งกลับอีก วอลคอตไปแล้ว 2-1 แล้วฮะไล่มาแล้ววอลคอต speed หนีชาวบ้านทุกคนที่ขวางหน้า 2-1 แล้วฮะ
If you don't know about Deco buying our rude boy, check out the
อ้าว 2-2 แล้ว 2-2 แล้ว แล้วเป็นแรมซี่อะ โอ้โหเล่นชิ่งหรือเล่นเร็วนั่นแหละ เวลเบกเห็นแรมซี่แล้วก็จ่ายแล้วก็หลุดเข้าไปยิง เชี่ยแม่งหลุดไปอีกแล้ว อุ้ย
Uh-oh, retard alert!
โอ้โหเอาเชี่ย super save เชสนี่โอ้โห ทันเล่นเลยมันจะให้ โอ้โห กูรู้แล้วทำไมหลังกูรั่วเนี่ยไปแม่ง 3-3 เวลเบกโอ้โหโขกยอดเยี่ยมอะ เวลเบกมงดีมากลูกนี้แล้วเปิดน่าเป็นแรมซี่ที่เปิดมาโอ้โหแล้วเวลเบกมงคนเดียวโล่งๆสุดยอดนะลูกนี้ โอ้โหโยนไปให้ ไม่ได้ Soccer อุ้ยทำไมกระโดดโดนแล้วเนี่ย ไม่กระโดดนี่โดนแล้ว ซานเชสไปแล้ว เข้ากลางที่แรมซี่ มาที่วิลเชียร์เซฟซ้ำได้ไหม จุดโทษโอ้โหตอนแรกกูนึกว่าล้ำหน้าด้วยซ้ำ จุดโทษ เข้า 4-3 นะฮะ 4-3 นำแล้วครั้งแรกของเกม comeback สุดยอดนะเกมนี้ มึง คอมกูตอนนี้พอตีเสมอเนี่ยพอนำปุ๊บคอมแม่งเป็นอะไรแดกไม่รู้ฮะอยู่ดีแม่งเด้งออกมาหน้าจอแล้วก็ไม่ได้ทันวิ่งนะฮะ เยี่ยมเว้ย โอ้ เฮียเสมอโอ้เฮียคอมหาย โอเคต่อเกมที่3เลยนะที่2นัดแรกบอร์ดนะ โชคไม่มีพอนำปุ๊บคอมแม่งก็ เสือกเด้งมาจากเกมแล้วก็โดนยิง ก็ใจคิดไว้คอม แม่ง ไม่เป็นไร ซิตี้นั่นเห็นแม่งจี๊ดจ๊าดดี อ้าวทะลุมาที่เอเกโลแล้วหลุดไปแล้ว และจ่ายเข้ากลาง 1-0 นะไม่เหลือเป็นสเตฟานโจเวทิช นาทีที่6นะ เอาเฟอร์นันดินโญ่ โอ้ยเฮียยิงไปไหนวะ โอ้โหสัตว์ อเกโล เอา 2-0 แล้วฮะ โอ้โห อเกโลลักไก่ยิงไก่เข้าไปอย่าง สวยงาม เยี่ยมฮะตบมือ อ้าวอเกโลหลุดไปอีกแล้ว 3-0 นะ15 นาที เข้านาทีที่16แล้วหลุดเลยฮะ น่าชนะ3แต้มแรกหลังจากผ่านไป3เกม ถือว่าใช้ได้ไม่ เลวร้าย